สิ่งนี้ที่เพื่อนๆ หรือใครหลายๆคนที่อาจจะพูดติดตลกกันในช่วงปีนี้ หรือจะปีที่แล้ว หรือจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อหรือเพ้อฝัน กับการจับมือกันระหว่างผู้นำในวงการวิดีโอเกมคอนโซลที่ Microsoft อาจจะเป็นคนขยับเข้ามาร่วมจับมือกับ PlayStation และ Nintendo ที่จะบอกว่าในตอนนี้บริษัททั้ง 3 ก็อยู่ในด้านวงการวิดีโอเกมคอนโซลมาอย่างยาวนานนะครับ และก็ยืนหยัดมาอยู่ได้จนปัจจุบัน ที่พวกเขานั้นได้สร้างเครื่องเล่นเกมคอนโซลขึ้นมา Nintendo มี Nintendo Switch โซนี่ มี PlayStation Microsoft มี Xbox และถ้าถามว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงเลยเหรอ เราก็มาดูข้อมูลต่างๆประกอบกันหน่อยนะครับ ที่ทางผมเองก็หยิบยกเอาประเด็นต่างๆ และนำเสนอในตัวมุมมองในแบบฉบับของ aconztv นะครับ และมันก็มองได้ว่าในยุคเวลาปัจจุบันนี้ กับตัวตลาดเกมคอนโซลที่จะมีผู้เล่นในตลาดมากถึง 3 ราย มันมีอยู่มากเกินไปแล้ว กับตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมคอนโซลเพราะถ้าเราหันดูรอบๆตัวเหล่าเกมเมอร์ในเวลานี้นะครับ กับตลาดฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลของด้านผู้บริโภค หรือผู้ใช้บริการ ที่มันก็เริ่มมีสัดส่วนที่ไม่ได้เป็นตลาดที่ใหญ่ เหมือนอย่างในยุคอดีตได้แล้วนั่นเอง ด้วยตัววิวัฒนาการด้านเทคโนโลยี ที่ก้าวสู่โลกดิจิตอลทำให้การส่งข้อมูล มีความรวดเร็ว และก็สามารถกระจายตัวซอฟต์แวร์เกมต่างๆ เข้าสู่เกมเมอร์ได้กว้างมากขึ้น แถมยังมีความแพร่หลายทุกช่วงอายุ จากกลุ่มคนที่เป็นวัยเกษียณ วัยชรา ที่ไม่เคยรู้จักกับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์มาตลอดทั้งชีวิต ก็ได้รู้จักโลกแห่งวิดีโอเกม ผ่านบนหน้าจอสี่เหลี่ยมขนาดพอดีมือ ที่ถูกพัฒนามาจากโทรศัพท์มือถือ จนกลายมาเป็นสมาร์ทโฟน หรือถ้าอยากจะเห็นตัวภาพ กราฟิกที่ใหญ่เต็มตา ก็สามารถที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ที่เรียกว่าแท็บเล็ตนำมาเล่นได้เช่นกัน และสัดส่วนของผู้เล่นเกมผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ มันก็ตอบโจทย์กับเหล่าเกมเมอร์ได้ตรงจุด เพราะถ้าหากมันสามารถโน้มน้าวให้เกมเมอร์วัยเด็ก หรือวัยชรา ที่มีช่วงเวลาในแต่ละวันนั้น ค่อนข้างจะมีความอิสระอย่างมาก ในการใช้เวลากับตัวกิจกรรมต่างๆ ได้หันมาใช้เวลากับการเล่นตัวเกมต่างๆ ผ่านบนอุปกรณ์ mobile เหล่านี้ และมันก็คงเป็นสิ่งที่มีคำตอบให้กับผู้บริการทั้ง 3 ราย ในวงการเกมคอนโซลได้อย่างดีนะครับ ว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขา ในอนาคตต่อๆไป ก็น่าจะมีจำนวนที่ขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ ทุกๆวัน ทุกๆวินาที แต่ทั้ง 3 ผู้นำในวงการวิดีโอเกมคอนโซลก็เหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Nintendo Sony Microsoft ก็พยายามเข็นตัวเกมแฟรนไชส์แม่เหล็กของตัวเอง ออกมาสลับหมุนเวียนที่เร็วมากขึ้น หรือการจะนำตัวเกมเหล่านั้นไปต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์อื่นๆ เพื่อให้ทุกคนยังคงไม่หลงลืมกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้ง 3 อย่างเห็นได้ชัด หรือจะเป็นการพยายามชูจุดเด่นในแง่ของประสิทธิภาพของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มันเหนือกว่าเมื่อเล่นตัวเกมเหล่านั้น ในฝั่ง mobile รวมไปถึงการพยายามสร้างตัวเกมแนวประเภทที่เอาอกเอาใจเกมเมอร์ในฝั่ง mobile ให้หันชายตามามองบ้าง ซึ่งถ้ามองทั้งทาง Nintendo หรือ โซนี่ ก็รักษามาตรฐานเหล่านี้ได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ แต่ทางด้านของฝั่ง Microsoft ที่มีเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox อยู่นั้น มันก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนแบ่งของตลาด ด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล ที่แตกต่างกับทั้งสองค่ายอย่างชัดเจน และมันก็จะทำให้เพื่อนๆเองได้เห็นการทำการตลาดของ Xbox ที่เหมือนจะเป็นการทุ่มแบบหมดหน้าตัด ก็อย่างเช่นการเล่นเกมแบบเหมาๆที่ชื่อว่า Xbox Game Pass ที่ออกมาเอาอกเอาใจเกมเมอร์โดยการเล่นเกมแบบ Day One ในแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ที่มันก็ทำให้เหล่าเกมเมอร์เริ่มหันมามอง และรู้จักมากขึ้นในยุคเจเนอเรชันล่าสุดกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series แต่เมื่อเราหันมามองตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series ที่มันก็มีตัวบริการ Xbox Game Pass ควบคู่ไปด้วยนั้น มันก็ออกมาสู่ตลาดมากกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ถึงแม้ตัวระบบ Game Pass จะมีเสียงตอบรับจากเกมเมอร์ไปในทิศทางที่บวกมากๆ จนนำไปเปรียบเทียบกับตัวบริการอย่าง PlayStation Plus ที่มันมีข้อดีมากกว่าอย่างชัดเจน แต่ทำไมความร้อนแรงของ PlayStation Nintendo ต่างก็ยังคงกวาดเงินออกจากกระเป๋าเกมเมอร์ได้ทุกๆเดือน ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง ที่เพื่อนๆเองก็จะเห็นการประกาศยอดจำหน่ายทั้งด้านฮาร์ดแวร์ หรือตัวซอฟต์แวร์ของทางฝั่ง Nintendo และ PlayStation ที่มีแต่จะลุ้นกันว่าในเดือนนี้มันจะทำลายสถิติทั้งในแง่ของตัวยอดขาย หรือจะเป็นตัวกระแสที่ดีกว่าในครั้งก่อนๆหรือไม่ แต่ในทางด้านฝั่งของเครื่องเล่นเกม Xbox Series ที่หากจะนำตัวยอดจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ Nintendo Switch หรือทาง PlayStation มันก็ค่อนข้างที่จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันมากจริงๆ แต่ สิ่งหนึ่งที่ทาง Microsoft ได้คิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็ว่าได้นะครับ ว่าตัวยอดจำหน่ายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้น อาจจะไม่ใช่ตัวเป้าหมายหลักของพวกเขา ที่จะให้มีตัวยอดจำหน่ายที่เทียบเท่า PlayStation หรือจะเป็นของทาง Nintendo ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือตัวระบบบริการที่ชื่อว่า Game Pass กับในช่วงเวลานี้ที่ได้เริ่มกระจายเข้าไปหลากหลายแพลตฟอร์ม อย่างในล่าสุดก็คือเล่นเกมพกพาสาย PC ไม่ว่าจะเป็น ROG Ally หรือจะเป็น Lenovo Legion Go ก็มีการแถมตัวบริการสมาชิก Game Pass บนเครื่องเล่นเกมพกพา PC ทั้งสองนี้ ให้เล่นกันไปแบบฟรีๆแบบจัดเต็มเลยทีเดียว และนี่ก็เหมือนกับว่าทาง Microsoft และเจ้า Game Pass นี่แหละครับ ที่ทาง Microsoft ก็คงมองไว้แล้ว ในด้านของตัวระบบสมัครสมาชิกที่สู้กับตัวระบบของทาง PlayStation ได้เช่นกัน และหัวใจของตัวระบบ Game Pass นั้น มันก็คือการป้อนตัวเกมที่น่าสนใจ ได้ใส่เข้ามาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมระดับที่เป็น A หรือจะเป็นตัวเกมอินดี้ที่มีให้เล่นกันแบบ Day One ในวันแรกที่วางจำหน่ายเลยทีเดียว ที่ทาง Microsoft เอง พวกเขาก็ต้องเสริมแกร่งด้วยการเข้าซื้อค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Activision Blizzard และ King มาอยู่ในอ้อมกอดของพวกเขา นั่นก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่จะต้องสร้างตัวเกมต่างๆ ให้มากขึ้น เพื่อป้อนให้กับตัวระบบ Game Pass เท่าที่จะมากได้ และเมื่อวันที่ Game Pass ได้ก้าวผงาดเป็นผู้นำในแง่ของจำนวนสมาชิกที่หลากหลายมัลติแพลตฟอร์ม ทาง Microsoft ก็อาจจะยอมถอยทัพออกจากการสร้างเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคถัดไป และมุ่งนำเอาตัวบริการ Game Pass ที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อกับการยื่นข้อเสนอให้กับทาง โซนี่ บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation หรือจะเป็น Nintendo แทนการที่จะสร้างเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัวเอง มันก็เป็นอีกทางเลือกที่ดูๆไปมันก็น่าจะ win-win กันทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โซนี่ หรือ Nintendo ก็ขายเครื่องเล่นเกมคอนโซลในตลาดได้ต่อไป กับการป้อนตัวเกมแบบ Time Exclusive ของพวกเขาออกมา Microsoft ก็ได้นำตัวบริการเหล่าสมาชิกของ Game Pass ทาง Microsoft ก็ได้นำตัวบริการ Game Pass ที่มีเหล่าสมาชิกอย่างมากมาย บนช่องทางการเล่นบนเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทั้ง2แพลตฟอร์ม แถมเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้ง2แพลตฟอร์มนี้ก็มีฐานผู้เล่นที่มากระดับหลายร้อยล้านคน แล้วในหลายร้อยล้านคนนั้นจะบอกว่าไม่มีใครสนใจเจ้าตัว Game Pass ที่ใส่เข้ามาบนเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation หรือ Nintendo เลยเหรอ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมล่ะครับ และนี่แหละครับกับตัวอนาคตที่เรายังต้องดูและก็ลุ้นกันต่อไป กับก้าวย่างของ Microsoft ที่เขาจะยอมถอยทัพออกจากเครื่องเล่นเกมคอนโซลแล้วหรือไม่ แต่ได้ทำการปรับเปลี่ยนตัวเอง มาอยู่ในรูปแบบของตัว service บริการ อย่างตัวระบบ Game Pass ซึ่งผมก็คาดไว้ว่าเราก็คงจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นในเร็ววันนี้แน่นอน ส่วนเพื่อนๆนะครับ มองคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Microsoft ในวงการวิดีโอเกมคอนโซล ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ ส่วนในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ